คุณอยากยิงแอดบน TikTok หรือเปล่าครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีครับว่ามันสามารถยิงแอดนะครับบน TikTok เนี่ยได้อยู่กี่วิธี แล้วคุณก็จะสามารถเลือกได้ครับว่าใช้วิธีไหนที่เหมาะกับคุณมากที่สุดนะครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของผมนะครับ ก็รีบกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับ แล้วก็ฝากหนังสือ2เล่มนี้นะฮะ มีเงินมาง่ายๆ และก็ดังได้ง่ายๆ ถ้าใครยังไม่ได้รับนะครับ ก็สามารถแอดไลน์แอดวรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามได้นะครับ เงินมาง่ายๆนี่เกี่ยวกับการขายของออนไลน์ทุกๆที่นะครับ TikTok Lazada Shopee Facebook YouTube อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนดังได้ง่ายๆก็เช่นเดียวกันครับ ก็สามารถดังได้ทุกที่นะครับ ทั้ง2เล่มนี้นะฮะผมเขียนเองกับมือ ยังไงสนใจก็แอดไลน์แอดวรัทภพได้นะครับ ทีนี้ครับการยิงแอด นะฮะบน TikTok นะฮะ มันจะทำได้ 3 วิธีครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ อาจจะไม่รู้นะครับ วิธีแรกก็คือ ยิงบน แอป TikTok เลย นะครับ ก็แอป TikTok ที่คุณเล่นอยู่นั่นแหละนะฮะก็เล่นทางมือถือนะครับ มันสามารถกดคลิปนะครับ แล้วก็มีกดที่คลิปเลย หรือว่าจะไปกดที่การปุ่มการตั้งค่าพวกนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยทำคลิปให้คุณ ยิงเป็นนะครับ แต่มันจะแยกเป็นส่วนๆ เพราะว่า แต่ละส่วนเนี่ยมันยาวมากนะ มันยัดเข้ามาในคลิปเดียวกันไม่ได้นะจะต้อง 3-4 ชั่วโมงนู่นนะครับ แต่นี่คือบอกไว้ก่อนนะครับ ยิงบนแอป TikTok เลยนะครับ คุณอาจจะเข้าไปลองเล่นดูก่อนก็ได้นะ กดคุณก็จะเห็นคำว่ามันจะเห็นคำว่าโปรโมทนั่นเองนะครับ นั่นก็คือการยิงแอด ยิงโฆษณาไปให้คนอื่นเห็นนะครับ โอเค 2 ก็คือ ยิง บน TikTok Shop นะครับ Seller Center ครับ ตัวเนี้ยนะฮะคุณจะต้อง นะครับเปิด TikTok Shop ก่อน คุณจึงจะทำได้นะครับ ต้องเปิด TikTok Shop ก่อน ซึ่ง เรื่องเกี่ยวกับ TikTok Shop เนี่ยนะฮะการขายสินค้าบน TikTok Shop เนี่ยผมทำคลิปไว้นะครับเกือบ 20 คลิปนะฮะ ยังไงก็ จะค้นหาใน YouTube ก็ได้คำว่า TikTok Shop วรัทภพนะฮะหรือจะกดลิงก์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับบริเวณที่ผมปักหมุดไว้นะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับไปดูว่าเปิด TikTok Shop ยังไง จะขายของ TikTok Shop ยังไงนะครับแต่การขายของ TikTok Shop เนี่ย จะเป็นลักษณะ คุณมีของของคุณนะฮะแล้วคุณจะต้องส่งของเองนะไม่ใช่การทำนายหน้านะฮะการทำนายหน้าคือคุณขายได้ร้านค้าเขาส่งใช่ไหมแต่เนี่ยคุณเป็นร้านค้าเองนะครับ3ก็คือ ยิง บน TikTok นะครับ Ads Manager ครับ ก็คือตัว ภาษาไทยก็คือตัวจัดการการโฆษณาของ TikTok นั่นเองซึ่งแบบเนี้ยนะครับมันครอบคลุมทุกอย่างเลย นะครับครอบคลุมการยิงแอด ทุกประเภทนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะให้มันลึกไปอีกนิดนึงนะครับ ยิงบนแอป TikTok เนี่ยคือใช้มือถือ นะฮะใช้มือถือเลย มือถือทำได้นะครับส่วนอันที่2ที่3เนี่ยต้องใช้คอมนะ ต้องใช้คอมทำครับเพราะว่ามือถือทำไม่ได้ นะฮะ สำหรับ Seller Center เนี่ยที่จริงเขามีแอปทางมือถือนะแต่ว่า แอปทางมือถือเนี่ยมันไม่ค่อยละเอียดเท่ากับ Seller Center ที่เราเข้าไปทางเว็บไซต์ในคอมพิวเตอร์ นะครับทีนี้นะฮะ ยิงบนตรงเนี้ยนะครับสำหรับแอป TikTok เนี่ยมันก็จะยิงได้ทั้งคลิปสั้นแหละ นะครับคลิปสั้นก็ยิงได้ นะครับแล้วก็ไลฟ์ก็ยิงได้ นะฮะส่วนตรงเนี้ยจะเป็นการยิงนะครับที่มันจะเป็นส่วนเฉพาะสินค้าโดยตรง นะครับ ที่จะแสดง ในหน้าช็อปฮะเวลายิงออกไปมันจะแสดงในหน้าช็อปนะครับของแอป TikTok เวลาคุณเล่น TikTok อยู่ นะครับมันจะมี เมนูที่ชื่อว่าช็อปนะครับหรือว่าร้านค้าเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับเวลาคุณเข้าไปปุ๊บมันจะมีแต่สินค้าถูกไหมฮะนั่นแหละฮะ เวลาคุณอาจจะค้นหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเช่นคุณค้นหาคำว่าหนังสือ นะครับเช่นค้นหาหนังสือของผมเนี่ยหนังสือเงินมาง่ายๆนะครับหรือว่าหนังสือเฉยๆเนี่ย มันจะมี คนที่เขายิงแอด นะครับยิงแอดแบบเนี้ย ที่จริงมันจะมีชื่อก็คือ Shoppable Ad มั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะครับซึ่งอย่างเช่นตอนนี้ผมหาคำว่าหนังสือก็จะมีหนังสือขึ้นมาเต็มไปหมดซึ่งในเนี่ยแหละครับก็คือถ้าเรายิงโฆษณาแบบ Shop Seller Center เนี่ยก็จะขึ้นมาบริเวณนี้เห็นไหมฮะมันจะเป็นเกี่ยวกับสินค้าโดยตรงนะครับ ส่วน Ad Manager เนี่ยได้หมดเลยนะฮะคลิปสั้นไลฟ์หรือว่าจะยิงแบบสินค้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ยังเขาเรียกว่ามีวัตถุประสงค์หลายๆแบบอีกนะครับซึ่งวัตถุประสงค์บางอย่างก็คือต้องการเพิ่ม ผู้ติดตามต้องการคนดูวิดีโอต้องการ ให้คนซื้ออย่างเงี้ยหรือว่าจะยิงโฆษณาเพื่อเก็บข้อมูลของลูกค้า คือมันละเอียดมากๆนี่ฮะคือ3วิธี นะครับที่คุณจะสามารถทำได้ นะครับซึ่งแน่นอนอันแรกสุดง่ายที่สุดนะครับอันที่2ก็ยากรองลงมานะครับแล้วก็อันที่3นี่ยากที่สุดซึ่งคลิปวิดีโอที่ผมจะทำเนี่ยนะครับอันนี้ก็1วิดีโอละนะครับต่อไปอันนี้ก็อีก1วิดีโอแต่จุดเนี้ยอาจจะมี 4-5 วิดีโอนะครับอันที่3เพราะว่ามันละเอียดมากๆยังไงก็สามารถติดตามได้นะครับ โอเคตอนนี้คุณรู้แล้วว่ายิงได้3วิธีนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขากำลังสนใจอยากยิงแอดโฆษณาบน TikTok นะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จบลงเพียงนี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ